สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีอะไรมากนะครับผม ขอพูดเป็นภาษากลางเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตครับ ไก่หนึ่งเดือนครับ เลี้ยงยังไงให้โตไวครับพี่น้อง ไก่หนึ่งเดือนนะครับผม ถามว่ารับเข้ามาตัวละสามสิบห้าบาทก็ยังตัวตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ผมเลี้ยงได้ประมาณหนึ่งเดือนครับผมหนึ่งเดือนนี่ก็หมดหัวอาหาร รวมๆไก่แม่ก็สี่ห้าสิบกว่าตัวนะครับ ไก่แม่จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อาหารที่ผมให้ก็คือมีต้นกล้วย แหนแดงนะครับ แหนแดงแล้วก็พวกตำลึงแล้วก็ผักกระถินนะครับ แล้วก็ให้พวกหัวอาหารไก่ประมาณถ้วยเล็กๆนะฮะถ้วยประมาณถ้วยเท่าฝ่ามือเรานะครับ แล้วก็ลำแล้วก็ข้าวปลายอย่างละถ้วย แล้วก็ต้นกล้วยสับพวกผักต่างๆ ก็ประมาณกะละมังกะละมังอ่าไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ ลดต้นทุนได้นะครับผม ผมว่าไก่โตเร็วเหมือนกันครับผม หัวอาหารผมซื้อมาถุงหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาทก็ตอนนี้เหลือครึ่งถุง เพราะว่าให้ให้ไก่ไก่ไข่ด้วยครับผม น่าจะได้เดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งเกือบสองเดือน เฉพาะหัวอาหารนะครับ นี่ครับ เสียงผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศอะไรเสียงดังหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เอามาจากแม่เขาเลยก็ติดมากับแม่เขาเก้าตัว นี่ก็เริ่มโตแล้ว ไข่เขาก็โอเคอยู่นะครับ ไข่เยอะมากครับ ตัวเดียวก็สิบกว่าฟองแล้วครับเนี่ย แล้วก็มีอีกกรงทางโน้นก็จะมีสามแม่ผมแยกไว้นะครับ แยกไว้อันนี้ก็ไข่ยี่สิบกว่าฟองแล้วฮะสองตัว นี่เป็นไก่บ้าน แล้วก็ไก่ไข่ครับ ให้กินอาหารเหมือนกันครับผม อย่างเดียวกัน เดี๋ยวไก่ไข่นี่ก็รับมายังไม่ถึงเดือนนะครับ รอดูว่าจะประมาณกี่อาทิตย์เขาจะออกไข่สำหรับที่อาหารที่ผมให้ไป จะเป็นพืชผักมากกว่าครับ แหนแดงนี่ผมสั่งมาจากเชียงใหม่ครับผมโลละหกสิบสั่งมาสองโลครับ เอามาใส่ใส่อ่างไว้ ใส่อ่างใส่อ่างน้ำไว้บ่อหนึ่ง แผ่เร็วมากครับพี่น้องแผ่แผ่แผ่ดีครับ ผมว่า อัปเดตหนึ่งเดือนครับผมว่าโอ้โหใช้ได้ครับโตเร็ว โตเร็วเราลดต้นทุนได้เยอะมากครับผมซื้อ หัวอาหารมานี่ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสองเดือนนะครับ เหลือครึ่งถุงครับตอนนี้หนึ่งเดือนละ นี่นี่ไม่รวมนี่รวมทั้งทั้งไก่ไข่ไปด้วยนะครับ ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทดลองเลี้ยงไก่แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองว่า ต้องให้อาหารแบบไหนครับ พอดีมาสับๆพวกอาหารพวกผักพวกอะไรรวมๆกันหลายๆอย่าง แล้วก็ให้ผสมลำแล้วก็มีกากน้ำตาลด้วยนะฮะ ใส่น้ำ ให้เขากินไป ถือว่าโอ้โห โตเร็วครับ โตเร็วมากไก่หนึ่งเดือน แล้วก็ถามว่าแข็งแรงไหมผมว่าแข็งแรงนะเพราะว่า สี่วันผมจะทำความสะอาดเนี่ยครับ เล้าไก่แล้วไก่ของผมเนี่ยจะ ถามว่าก็สะอาด พอสมควรครับผมเพราะว่าสี่วันผมจะ เก็บถ่ายอุจจาระของเขา ถ้าร้อนมากๆเนี่ยผมก็จะใช้น้ำครับใช้น้ำราดพื้นราดอะไรให้เขา ก็จะทำยาวมาประมาณนี้ ก็จะมีต้นไม้ที่ <laughs> เหลืออยู่ข้างในก็ผมไม่เอาออกครับให้มันเป็นธรรมชาติไป เดี๋ยว <coughs> ไก่เขาเขี่ยไปเขี่ยมาก็คงจะ ตายไปเองมั้ง <laughs> ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะเหลือต้นมะม่วงต้นมะม่วงนี่น่าจะโตไม่ตายละ นี่ครับผมก็การทดลองที่ผมเลี้ยงดูก็โอเคนะครับแล้วก็ไก่จะมี ที่ผมเอามามันจะ อืมคนละคอกครับ อันนี้คอกเดียวกันที่ผมรับมา แล้วก็ที่รับมาจากติดแม่เข้ามาเก้าตัวเขาก็จะเข้ากันยากหน่อยครับผมเวลากินเราก็แยก เราก็แยกอาหารให้เขา แต่อยู่ด้วยกันไปนานๆก็ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็จะมีตีตีกันแล้วก็ตัวแม่ตัวแม่ทางนู้นเขาจะมาตีตี ทางนี้ก็จะมีบาดเจ็บอยู่ตัวสองตัวผมก็ เอาไปใส่สุ่มครับใส่สุ่มตรงนู้น
ปู่ย่าตายาย
แยกไว้
ชาวบ้านโนนสวรรค์ที่เคารพรัก
แยกไว้ให้แข็งแรงดีค่อยเข้ามาใหม่ครับ
ผู้ใหญ่ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ครับผมก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมก็
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ยังไงก็ จะอัปเดตเรื่อยๆครับผมเดือนที่สองว่าไก่จะไปขนาดไหนสำหรับอาหารที่ผม ลดต้นทุน
จากกรมกดอากาศ
ตอนนี้ก็สั่งหญ้ามานะครับหญ้าอ่าหญ้าคล้ายๆข้าวโพดครับไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรสั่งมาหนึ่งกิโลว่าจะมาปลูก
จะแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทะเลจีนใต้
นี่ครับ เราใช้แบบ
นี้จะทำ
ไม้ไผ่ครับผม
สี่มีนาคม
ใช้ไม้ไผ่มีเพราะว่าผมเคยลองเอาลงลงดิน หรือว่าเอาใส่ ใส่กระบะอะไรเงี้ยเขาเขี่ยครับ เขี่ยออกหมด แต่นี่เขาถึงเขาถึงเขาจะเขี่ยเขาก็เขี่ยน้อยน้อยหน่อย
ลักษณะของพายุ
แล้วเขาก็จะกินจนหมดนะฮะ
ลมกระโชกแรง กับมี
เนี่ยครับ
เป็นบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับเนาะ ยังไงก็ ขอกำลังใจขอ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ขอ กำลังใจหน่อยนะครับ การเลี้ยงไก่มือใหม่
อันตรายจาก
เลี้ยงไก่มือใหม่จริงๆครับผมแต่ว่าผมก็สามารถลดต้นทุนได้ที่ว่าผมคำนวณดูก็ไก่ประมาณ หกสิบกว่าตัวเจ็ดสิบตัวนะครับ รวมทั้งรวมทั้งไก่ไข่ ก็สามารถ
รวมถึงระวัง
ลดต้นทุนอาหารได้ได้เยอะทีเดียวครับผม ครับยังไงก็ขอฝากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
บริเวณภาคตะวันออก